รีวิวแบบงานรีบ movie ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตดีจริง หรือว่าจกตาคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน ก็แน่นอนแหละครับว่านะครับในวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็จะเริ่มมีและให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับสำหรับ movie ดาบพิฆาตอสูรแต่วันนี้นะครับก็คือจะมีรอบสื่อนะครับประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลย มันดีจริงไหมเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นเนี่ยก็คาดหวังนะครับในตัวดาบพิฆาตอสูรมากๆเลย เพราะว่ามียอดจองถล่มทลายเลยนะครับที่จะดู Day One กัน ซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนนึงเนี่ยที่อ่านมังงะมาแล้วไม่ได้อ่านรอบเดียวนะอ่านหลายรอบด้วยเพราะว่ามันก็ต้องรีวิวใช่ไหมจึงทำให้จุดประสงค์หลักที่ผมไปดูนั้น อยากไปดูว่างานภาพดีหรือเปล่านะครับเพราะเป็นจุดที่ทุกคนหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นคาดหวังอยู่แล้ว บอกเลยว่างานภาพโคตรของโคตรดีเลย อย่างแรกเลยนะครับงานภาพสวยมากๆนะครับทำได้ดีเนียนจริง ๆ คืองานมันยกระดับไปนะครับถ้าคุณดูอนิเมะว่าดีแล้ว movie ดีกว่าผมกล้ารับประกัน ส่วนอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องชมเลยผู้กำกับในการทำคือฉากต่อสู้ คือฉากต่อสู้ทำได้ smooth ทำได้เนียนมากๆเลยนะครับคือมันทำแบบให้เรานั้นรู้สึกตื่นเต้น มันเร้าใจคนดูมากๆ ฉากการต่อสู้ต่างๆ คือจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เขาทำฉลาดนะครับคือถ้าบางคนแบบไม่ได้มีศิลปะในการทำเนี่ยบางทีแล้ว ฉากต่อสู้มันอาจจะตัดดูไม่เนียน อาจจะตัดดูไม่เร้าใจขนาดนี้ แต่ส่วนนี้เร้าใจดีมากๆ ส่วนตัวในเรื่องนั้นบอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆเลยนะครับคือถ้าใครนะเนี่ยถ้าไม่ได้อ่านมังงะเลยจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะเพราะว่าคุณจะไปแบบตื่นเต้นมากๆ หรือแม้กระทั่งผมที่เคยอ่านมังงะไปแล้ว ก็ดูรู้สึกตื่นเต้นด้วยเช่นกันนะครับคือมันดีอ่ะพองานมันดีปั๊บนะครับคุณได้ไปเสพทุกอย่างงานภาพงานเสียงแสงต่างๆ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับและผมก็กะไปซ้ำอีกรอบนึงด้วยนะเพราะอยากไปดูว่าพากย์ไทยเป็นอย่างไรนะครับที่ดูเนี่ยเป็นพากย์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งโอเคมันก็ดีอยู่แล้ว แต่เราก็อยากจะไปดูอีก mood หนึ่งนะครับถ้าใครยังตัดสินใจว่าดูหรือไม่ดูเนี่ยบอกเลยว่าไปดูซะนะครับก่อนที่คุณนั้นจะเสียใจนะครับเรียกได้ว่าเต็มโรงแน่นอนเผลอๆนะครับอาจจะดูเลยวันพรุ่งนี้ก็อาจยังไม่ได้นะะลองไปดูหน้าโรงแล้วกันว่าได้หรือไม่ได้